กราบสวัสดีและสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องมาพบมาพ้อกับช่องอานนท์ สาม เค เค เว้าไปคือเก่าพี่น้อง <laughs> จวดจวดนี่คือเก่าพี่น้องรอบดึกรอบดึกพี่น้องมาพี่น้องทักทายยามแลงรอบดึกๆเลยรอบ อืม จิจะจิจะเอ้ยพี่น้อง มื้อนี้ได้ ป่นปลาหรือว่าแจ่วปลามื้อนี้เป็นแจ่วปลาดุกพี่น้องมาฝากพี่ต้อนน้องรอบดึก <laughs> อุ้ยสีสันหน้าตาพี่น้องเป็นไดแจ่วปลาบ้านเฮาผักกับแก้มมื้อนี้สิมี หมากลิ้นไม้เผามีมะเขือ แล้วก็ขาดบ่ได้คือหมากมะฮะแล้วก็ถั่วพูมื้อนี้ จัดมาเต็มระบบผักคือแบบ กรอบๆเลยมื้อนี้ จวดเลยกันทีเดียวเลยพี่น้องข้าวเหนียวอยู่ข้างล่างคือเก่า มื้อนี้สิมาลุยเดียวมื้อนี้ <laughs> แจ่วปลาแจ่วปลาอุ้ยพี่น้อง มาพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอานนท์ สาม เค เค เว้าไปคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องขอขอบอกขอบใจพี่น้องเบิดทุกคนทุกคน ที่เข้ามาให้เกียรติติดตามช่องอานนท์ สาม เค เค พี่น้องขอขอบอกขอบใจจากใจอีหลีพี่น้องเฮงๆรวยๆเบิดทุกคนทุกคน มาพี่น้องมาลงมือกันเลยพี่น้องบ่ว่าอย่างไรก็ยายก็ห้างมื้อนี้โอ้ แหวกแนวมื้อนี้บ่ได้ซอยจุบ่ได้ตำมื้อนี้ มาแบบบ้านๆอีสานบ้านเฮาพี่น้องโอ้โห นี่แหละพี่น้อง กำเนิดจุดคือบ้านเฮาคือป่นปลานี่แหละพี่น้องที่เด็ดคือขาดบ่ได้พี่น้อง <laughs> อีสานบ้านเฮาอ่ะพี่น้องลงมือเลย คำแรกแหกหมานพี่น้องมาเด้อกินข้าวแลงนำกันพี่น้องเบิดสุขุสุคน เจียวปลาตุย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 ปู คุยคำตุยตุยเลยพี่น้อง อืมคำโตโตโอ้ต อืม ผักชีลาวอยู่ข้างล่าง มื้อนี้จะขอคุยคักๆและจะขอสดให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องแจ่วปลาบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง แนวกินพื้นบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ คุย หมากหรือไม่เผา หมากมะระขี้นก อืม เข้ากันอำลำ ถั่วพูพี่น้องเอ้ย อืม มื้อนี้คุยด้วยคำเข้าสิสดพร้อมมื้อนี้พี่น้อง ตัวลายคักอีหลีเต็มจานเลย แต่บ้านเฮานี่สดบ่ได้เด้ ต้องจ้ำ เพราะว่ามันสิบ่อิ่ม <laughs> อืม อืม ตามด้วยหมากมะระ หมากกระเสกก็มีพี่น้อง หมากกระเสกอ่อน กินกับป่นปลา โอ้ ตะตุ้ย ตุ้ยแล้ว อืม ตามด้วยหมากมะระ หมากเล็บไม้ เผา เอาแบบเผามั้ง นี่เป็นแจ่วปลา แจ่วปลาสด อืม จวดจัดพี่น้อง จวดจัด คุยพี่น้อง คุยเบิ่ม คุยเบิ่ม อืม จวดคักเลยพี่น้อง อืม อืม ตามด้วยถั่วพู หมากกระเสกน้อยอ่อนหรือว่าหมากกระถิน แล้วแต่ผู้มักได้อพี่น้อง หมากกระถินอ่อนนี่ แล้วแต่ผู้มักคือกัน คุยเบิ่มคุยเบิ่ม อืมพี่น้อง จวดคักนี้ ผักชีลาวมาเสริม บ่ได้เอาบ่ได้เอาขึ้นมาผักชีลาว มาเต็มหน้าตักพี่น้อง หมากกระเสกแก่ก็ยังไม่เอาขึ้นมานี่ แล้วใจผู้มักเลยหลุดจัก <laughs> อืม หมากกระเสกแก่เนี่ย ยาแก้ไอ จวดคักพี่น้องจวดคัก คุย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 ช่วยแก้ใช้กับหมากมะระขี้ดกน้อย ตามด้วยผักชีลาว เออต่อ หมักเลยไม่เผา จวด จัดคักพี่น้อง ตุ้ยใช้กำลังไม่เด้ โอ้ตัว คำโต ถั่วพูน้อย อ่อนๆ หน่อยๆ ถั่วพู อืม เมนูพื้นบ้านเฮานี่สุดยอดพี่น้อง ของขาดบ่ได้ พื้นบ้านผักเลยนี่ ลองซอยจุ๊พุ่นนี่ อ้าโต คุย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  อืม อืม ทีละ จวดจัดคักเลยพี่น้อง <laughs> เมนูพื้นบ้านจวดจัดเด้อ อืม คุยใช่เพื่อนคุยใช่ เอาต่อ อืม อืม หมากกระถินอ่อน อืม สดใสกับหมากกระถินอ่อน คุยเบิ่มคุยเบิ่มโอ้ต จวดคักแฮงพี่น้องจวดคักแฮง อืม ทีเด็ดพื้นบ้านเฮาแบบนี้แหละ หืมหืม ทีเด็ดอืออย่าจับไม้พ่อ อืมอืมอืม ลูกหลานก็ยังไม่นอนพี่น้องเอ้ย ตุ้ยจะคำใหญ่ๆพี่น้องเห็นนำกัน อืม อืมอืมอืม อืม จวดๆพี่น้อง อืม สุดยอดจวด เกลี้ยงตับพี่น้อง โอ้จวดคักเลยพี่น้อง เอาพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง ให้เกียรติติดตามช่องอานนท์ สามเคเค เว้าไปคือเก่าพี่น้อง ขอขอบอกขอบใจพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องที่ให้เข้ามาให้เกียรติติดตามช่องอานนท์ สามเคเค ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้อง คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สมดังมโนหวัง เฮงๆ รวยๆ เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ที่เข้ามารับชมคลิปพี่น้อง ขอขอบอกขอบใจหลายๆพี่น้อง